สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อยู่ที่สวีเดนนี้ไม่อดนะคะ อาหารการกินแบบไทยๆเยอะเลย วันนี้ไปจ่ายตลาดเช้าวันเสาร์ที่เมือง Uppsala เดินเดินไปนึกว่าอยู่เมืองไทยเลยค่ะ ของขายน่ากินทั้งนั้น ร้านฝรั่งก็มีนะคะที่ตลาดนี้ แต่อะไรจะมาอร่อยสู้ของไทยได้เนาะ ของไทยขายดีก็มีทั้งแม่ค้าและลูกค้ามากันคึกคัก กลายเป็นตลาดไทยไปเลยค่ะ Uppsala เป็นเมืองอยู่ทางเหนือของสต็อกโฮล์มเมืองหลวงนะคะ นั่งรถไฟไปจากสต็อกโฮล์ม 32 นาทีก็ถึงแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถไฟกันที่ชานชาลาหมายเลข 4 นะคะ นี่โอ้โหกว้างมากเลย
ขึ้นมาแล้วก็หาที่นั่งกันเลยนะคะ เที่ยวเช้านี่ไม่มีคนเลยค่ะ โล่งมากเลย
โอเค ไป Uppsala กันค่ะ ตอนนี้รถไฟเริ่มเคลื่อนขบวนออกจากสถานี Central Station ของสต็อกโฮล์มกันแล้วนะคะ
Välkommen ombord på SJs tåg till Uppsala. Tåget gör inga uppehåll innan slutstationen. Trevlig resa!
Då vill vi gärna se biljetterna, jag och min kollega.
Ja, varsågod.
Där. Tack ska du ha.
Tack så mycket.
Och ha en trevlig resa.
Tack, tack. ตอนนี้เรามาถึง Uppsala กันแล้วนะคะ Uppsala C นะคะ นี้ไปเที่ยวเมือง Uppsala กันนะคะ ตามมาเลยค่ะ
ตลาดนี้ชื่อ Vaksala Torg อยู่ด้านหลังของสถานีรถไฟนะคะ เดินไปสักประมาณ 4-5 นาทีก็ถึงแล้วค่ะ ตรงนี้ขายอะไรบ้างคะ
ขายแยมขายเห็ด
โอ้ทำเองหรือเปล่าคะแยม โอ้น่าอร่อยน่าอร่อยดูสะอาดมากเลย อันนี้เห็ดคันทาเรลนะคะ สีเหลืองๆเก็บเองหรือเปล่าคะ
เก็บเอง
โอเค เดี๋ยวมาอุดหนุนเนาะ อันนี้บลูเบอร์รี่ป่าของสวีเดนอร่อยมากนะคะอันนี้ แล้วก็นี่คือลิงงอน ลูกลิงงอนนี่เอาไปทำแยมนะคะ ทานกับเนื้ออบอร่อย ทำเป็นน้ำดื่มก็ได้ อันนี้ก๋วยจั๊บนะคะก๋วยจั๊บขายยังไงคะแม่ค้า60นะคะ โอเค แล้วก็มีลอดช่องด้วย โอ้น่ากินมาก น่ากินมาก ถั่วสดๆ ขนมปัง
มีสี่โหนในตลาดมีแค่4ตัวเท่านั้นค่ะ
ไก่ต้มน้ำปลาก็มีนะคะ
ปลาทอดก็มีนะคะปลาทอดเหลือ3ถุงสุดท้ายค่ะ
มีขนมเทียนด้วย โอ้ขนมน่ากินมากเลย ขายยังไงคะแม่ค้า
ค่ะซื้อ4แถม1จ้า
โอ้5กล่อง5กล่อง200โอ้นี่มีขนมตาล ตะโก้ โอ้ยเหมือนไปตลาดเมืองไทยเลยอะ <laughs> ขนมเบื้อง แล้วก็มีน้ำชาไทยด้วยชาไทย
เขียวนมเย็นชาไทย
โอ้แกงจืด
ซาลาเปา
เดินกันจนรอบตลาด แล้วก็แวะกินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อน้ำข้น เติมพลังกันนิดนึงก่อนกลับบ้านนะคะ ฝนเริ่มลงเม็ดมาปรอยๆ เราก็ได้เวลาหอบของพะรุงพะรังขึ้นรถไฟกลับบ้านกันแล้วค่ะ นี่ก๋วยจั๊บนะคะ มาถึงบ้านแล้วจะกินให้ชื่นใจเลย นี่คือผลงานการไปจ่ายตลาดเช้าวันนี้ค่ะ ทั้งตะโก้ ขนมตาล ลอดช่องซาลาเปา ไส้อั่ว เพื่อนๆมาอร่อยด้วยกันนะคะ